ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอาผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้นะครับก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูดีๆนะครับมาแนะนำพ่อพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ เมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็นอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ขอกันเข้ามาหลายครับใน TikTok นะครับ ให้ผมเฮ็ดอาหารให้เบิ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ใส่น้ำไปครึ่งหม้อนะครับ ผมใส่ไปหลายนะครับ แต่ว่า มันเดือดนะครับ ตั้งกล้องโดนโพดนะครับ น้ำมันเดือดแล้วลดลงไปหลายเลยนะครับ พอน้ำเดือดก็ใส่พริกที่เราตำไว้ลงไปนะครับกับพริกไทยผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายนะครับ พริกไทยห่อละ5 บาทนะครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนจักหน่อยนะครับ ถ้าให้มันแบบเดือดแป๊บนึงนะครับ ที่จริงมันก็เดือดแล้วล่ะครับ ได้ไก่มาจากตลาดนะครับ 2 โลนะครับ เป็นขาโตมันนะ จากนั้นครับมันเดือดเริ่มฟดแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับ สิเป็นไก่สับก็ได้นะครับ เนื้อไก่ล้วนๆนะครับ หรือสิเป็นไก่เป็นตัวมาสับ หรือว่าเป็นผมใส่ขาโตไก่นะครับ หรือเป็นขาโตไก่สับก็ได้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นก็คนจักหน่อยนะครับ เฮาก็ท่านะครับ ท่าให้ไก่มันสุกนะครับ บรรยากาศก็ยามเช้าๆนะครับ ฟังเสียงไก่ฮ้องครับ มันก็คนจักหน่อยนะครับ เพื่อให้แบบให้ไก่มันสุกนะครับ สุกเบิด พอไก่เริ่มสุกแล้วครับเราก็ ใส่ผักชีหั่นลงไปครับเป็นผักชีลาวนะผมหั่นไว้แล้ว กำหนึ่งนะครับกำละ10 บาทนะครับ ที่แบบผมว่าสิ อ่อมไก่ใส่ผักชีลาวนะครับแล้วบัดนี้ผักมันเหลือผมครับ เป็นผักกาดดอกนะครับ ก็เลยใส่รวมกันไปเลยครับ ก็คนนะบัดนี้ ถ้าให้ผักมันสุกนะครับที่เนี่ย แล้วเราก็สิมาปรุงเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งวัตถุดิบกันก่อนนะครับเครื่องปรุง มีน้ำตาลทรายนะครับ ผงชูรสแล้วก็รสดีนะครับ ถ้าให้มันเดือดประมาณพักหนึ่งนะครับ ส่วนผสมหลักๆก็คือ พริกนะครับผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายนะครับพริกไทยผมก็ใส่ห่อหนึ่งนะครับห่อละ5 บาท ผมก็คนจักหน่อยนะครับ ผักก็เริ่มสุกแล้วครับ มื้อนี้เราก็สิมา ปรุงรสนะครับ ใส่ผงชูรสก่อนก็ได้ครับ ประมาณครึ่งช้อน น้ำตาลประมาณช้อนหนึ่งนะครับ ก็รสดีช้อนหนึ่ง ถ้าน้ำหลายก็ประมาณ2 ช้อนครับ จากนั้นเราก็คนครับ เพื่อให้มันสุกทั่ว เครื่องปรุงแบบ เข้ากันนะครับ เฮาก็ซิมเบิ่งนะครับบัดนี้ เผ็ดแล้วก็หอมผักชีลาวนะครับ สงสัยน้ำมันสิหลายไปจักหน่อยครับ มันก็เลยออกจืดจักหน่อย แล้วใส่รสดีจักหน่อยนะครับ จักช้อนหนึ่งนะครับ ก็พอดีนะครับ นัวหวานนะครับ ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วนะครับ เฮาก็สิได้เมนูอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวนะครับ เมนูบ้านๆแต่ว่าแซ่บระดับล้านนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเลยนะครับ
ผักแกล้มครับก็สิมีนะครับ บักเขือนะครับ สปอนเซอร์หลักของเราคือเก่านะครับ ตกแต่งด้วยแอปเปิลแล้วก็แตงนะครับ แล้วก็ดอกหอมบัวนะครับ นี่นะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ บรรยากาศข้างหลังก็สวนหลังบ้านนะครับ เสียงไก่ฮ้องนกฮ้องนะครับ จิ้งหรีดฮ้องนะครับ สิ2 โมงนะครับ แต่ว่าแดดก็ยังบ่ออกนะครับ หน้าหนาว ถ้าพ่อพี่น้องนะครับอยากแกงไก่ใส่ผักชีลาวก็แล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ คำแรกครับ จ้ำน้ำมันก่อนเลยครับ น้ำนัวดีอีหลี ต่อนไก่ครับ ไก่ก็นุ่มนะครับ
หอมผักชีลาวครับ มาเด้อครับพี่น้องครับแกงไก่ใส่ผักชีลาวนำกัน เสียงดังจักหน่อยครับไก่ฮ้อง ลมพัดมาเย็นๆจักหน่อยครับเช้าๆ ส่วนนี้ล่ะมันนะครับแซ่บ ขอต่อมันนะ ทั้งหวานทั้งกรอบครับบักเขือ ผมก็กินได้ประมาณนี้นะครับ อ่อมไก่ใส่ผักชีลาวมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่นะครับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับไก่ก็นุ่มนะครับ หอมผักชีลาวพร้อมนะครับ ถ้าบ่พี่น้องนะมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ